ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดคนดูไลฟ์สดข้างบนตรงนี้เลยค่ะจาก ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันค่ะ ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะคะใน Facebook กันนะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยนะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันแล้วนะคะ สำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว ก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยเนาะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เพื่อเข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ การสมัครสมาชิกนะคะ ง่ายมากๆเลยให้เรากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ที่ฉันเป็นมนุษย์กันด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail กันไปได้เลยนะ เนื่องจากเรานะคะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะขออนุญาตอ่ะกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้นะคะ เราก็จะเลื่อนลงมา แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนดู live stream รวมสามเซิร์ฟเวอร์นะคะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ ก็ลองอ่านดูนะ ความเร็วกับ rate ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ หรือว่าจะเลือกตามดาวเป็นดาวอันแรกตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะคะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเราค่ะ เปิดไลฟ์สดของเราขึ้นมาเลยนะคะ กดอ่าคัดลอกลิงก์ตรงแท็บตรงนี้ก็ได้นะ หรือจะกดที่แชร์โพสต์ค่ะ เลื่อนลงมานะคะ คัดลอกลิงก์มาเลยนะ นำมาใส่แท็บเลยนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนค่ะ วันนี้เราก็จะเพิ่ม หนึ่งร้อย คนให้ดูเนาะ ข้างล่างค่ะก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่เนาะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินอยู่ตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะ ช่องทางแรกค่ะ ก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้นะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลยก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้กันไปได้เลยเนาะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปค่ะ แล้วก็สแกนจ่ายก็ได้นะ ช่องทางต่อไปนะคะ ก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะ ก็จะเป็นแอป อั่งเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอป อั่งเปา Wallet เสร็จสิ้นก็ตามนี้กันได้เลยเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำลิงก์ค่ะจากแอป อั่งเปา Wallet นะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะอันต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามนี้กันไปได้เลยนะคะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็น คิว อาร์ Code ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้ค่ะ ส่วนขวามือตรงนี้นะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างบนตรงนี้นะคะ จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเราค่ะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดเนาะที่เราทำการสั่งซื้อกันไปนะคะ ส่วนข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์นะคะ ออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงค่ะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยแล้วก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรนะคะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างบนเมื่อกี้ลงไป แล้วก็ใส่ข้อความค่ะ หรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้นะคะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยเนาะ แล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะ หรือจะติดต่อผ่านไลน์ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ แล้วก็ติดต่อผ่านไลน์กันไปได้เลยค่ะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม โซเชียล ก็ได้นะคะ เมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยเนาะ หากเพื่อนของเราสนใจค่ะ เราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะก็มีเมนูซีรีส์หนังจีนเมนูใหม่อยู่ตรงนี้เลยนะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์เนาะครบห้าร้อยบาทกันแล้วค่ะ ก็จะรับชมซีรีส์หนังจีนตรงนี้นะคะฟรีๆกันไปเลยค่ะ ก็จะมีการอัปเดตให้เราทุกเดือนกันด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันเนาะไปดูยอดคนดูไลฟ์สดของเรากันนะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดคนดูไลฟ์สดข้างบนตรงนี้เลยค่ะ จากเมื่อกี้เนาะมีแค่ อ่ะ สี่ถึงห้า คนเองนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง คนกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ เพียงใช้เวลาแค่แป๊บเดียวค่ะ กดสั่งซื้อกันไปเนาะแป๊บเดียวเองนะเมื่อกี้นะ ยังไม่ถึง ห้า นาทีเลยเนาะก็คือเราเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลย ก็ต้องลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ ก็เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะ ก็ลองเข้ามาใช้ค่ะ ลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วค่ะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะ หากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ